ครับ ผมเซลนาย วันนี้จะมาพาชม MT ศูนย์เก้า ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ โฉมนี้เป็น Gen สอง ครับผม เดี๋ยวเรามาชมของแต่งกันครับ กระจกปลายแฮนด์ครับ ก้านเบรกก้านคลัตช์ครับผม ปลอกแฮนด์ของโดมิโน่ครับ กันสะบัด วาย เอส เอส ครับผม กันรอยถังคาร์บอนครับ เครื่องใสๆเลยคันนี้ ท่อเป็นของ Akrapovic แท้ครับ เบาะคันนี้ไม่มีขาดครับ สวยๆเลย ยางหลังเต็มๆครับ ตัวตั้งโซ่แต่งครับผม เดี๋ยวเรามาชมฝั่งนี้กันครับ โซ่สเตอร์คันนี้เหลือๆเลยครับ เครื่องฝั่งนี้สวยๆเลย เดี๋ยวเรามาชมหน้าไมล์กันครับ หน้าไมล์คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ครับ สวยๆเลยครับ ยางหน้าเต็มๆครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันครับ เครื่องเงียบๆเลยครับ รอบเดินปกติครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันครับ รอบขึ้นปกติครับ ท่อนุ่มๆเลย ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ